สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้พี่จะไปตีแพ็ครายวันเนาะเป็นแพ็คพิเศษที่เข้ามานะครับ ก็คือแพ็คมันก็จะมีแพ็ค DNA ม่วงนะแพ็คตัวใต้น้ำ แล้วก็ แพ็คสัตว์โลกล้านปี แล้วก็นี่แพ็ค North America นะครับ แล้วก็แพ็คนกเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปตีแพ็คนี้เลยละกันแพ็ค North America นี่แหละ โอเคของรางวัลก็จะมีตัว Legend ระดับ3ระดับ2แล้วก็ระดับ1ด้วยเนาะ แล้วก็มีตัวโอ้โห super rare rare แล้วก็ common เลยนะ ของรางวัลอย่างอื่นก็แบบธรรมดาธรรมดานะครับ ไปแพ็คนี้ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะ แต่ไม่รู้จะสุ่มของได้ยังไงไปเลย4รอบจัด ตัวแรกเราก็ใช้ มีตัวรีโอเคเราก็ใช้เจ้า ครึ่งบกครึ่งน้ำ ก็ใช้ก๊อกโก้เลยแล้วกัน ก๊อกโก้ ตัวที่2ก็พี่ใหญ่อินโด ตัวที่3สไปโนทาซูคัสแค่เลเวล10ก็น่าจะพอนะ โอเค มารอบแรกลุย เราชนะทางอยู่แล้วนะแล้วแพ็คนี้คู่ต่อสู้ AI ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ชาร์จเลย เลือด และพลังโจมตีมันยังไม่เยอะนะ เขามี2 เปลี่ยนตัวนะครับกินพืชมาเจ้าสามเขาเจน2ตีมา1แต้มหมด โอเค เดี๋ยวเราก็ ขอป้องกัน2ชาร์จ1ยังคงมี2แต้มอยู่แล้ว ตีมาแค่1นะ โอเค เราก็ขอชาร์จหมดละอย่างงี้ ตอนนี้เขา4แต้ม4แล้วตีมาหมด4เราก็นอนไป พี่ใหญ่เจน1ลงมา ก็จัดเลย ป้องกันก็2ก็พอนะที่เหลือชาร์จไป เผลอๆไม่ถึงมือเจ้าสไปโนทาซูคัสแน่นอน โอเคครับตัวที่2มี4ถ้าเขาตีมาหมดนี่เยี่ยมเลย ตีมาแค่2นะ โอเค งั้นเราก็ โจมตีก่อน4แต้ม แล้วก็ชาร์จไป เข้า2โอเคมาลุ้นตัวสุดท้ายกันเจ้าทีเล็กเจน1จะตีเราไหมถ้าไม่ตีก็ โดนอินโดแรปเตอร์เลย ตีมาแค่2เอ้าอย่างนี้ได้อยู่ โอเคเดี๋ยวเราก็จัดการถ้าไม่ตายได้เลยครับ8แต้มไป เข้า6นะ ไปกระโดด ทีเล็กใช่ไหม ฟับ ปับเรียบร้อยชนะไปนะครับในรอบแรกของการตีแพ็กนอร์ทอเมริกาเนาะ โอเค รับ DNA ม่วง75ครับไปต่อกันรอบที่2รอบนี้เราต้องใช้ กินเนื้อหมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็ใช้เจ้า ลินเชเนีย แล้วก็พี่ใหญ่1ตัว แล้วก็สไปโนทาซูคัสอีก1ตัวโอเคมา รอบที่2ไม่น่ามีปัญหาลายกินพืชเขามีทั้ง2ตัวเนี่ย เจ้าสเตโกนะครับเราก็ชาร์จก่อนได้เลย ของเขามี2เปลี่ยนตัวนะครับ เหลือ1แล้วไม่ตี โอเคเราก็ขอป้องกัน2เนาะ ชาร์จ ขอป้องกัน1รอบนี้เขายังคงมี2แต้มอยู่แล้ว ตีมา2ไม่เข้าเลย โอเคเราก็ขอ ชาร์จ4เลยอย่างเงี้ย ตอนนี้เขามี3ไม่ตีนะโดนตอดเราขอชาร์จ4โจมตี4ไป เข้า2แต้ม โอ เค ได้ตอด ตอนนี้เขามี5แล้ว มาให้หมด5เยี่ยมตีมาหมด5นะครับ เราก็นอนไปลินเชเนียโอเซโอเค พี่ใหญ่ ลงมา ก็ต้องจัด2แต้ม แล้วก็ป้องกัน2ก็พอ ชาร์จไป2แต้มไป นอนซะเรียบร้อย เหลือแต่ตัวกินพืชชิวๆง่ายๆแล้ว มี4ตีมา4นะครับเข้าเราแค่2โอเค ตัวนี้เราก็ใส่2ป้องกัน ชาร์จไป2แต้มไป นอนซะ ตัวสุดท้ายของเขาแล้ว เจ้าดาโคเล็ก มี4ตีมา4เข้าเรา2เหมือนกัน โอเค ไม่ถึงมือสไปโนอีกแล้วนะ เราก็จัด8แต้มไป 8 แต้ม ไปกระโดด ฟับ ฟับเรียบร้อยชนะไปนะครับในการตีรอบที่2ก็ถือว่าชิวๆใช้แค่2ตัวก็เอาอยู่ รับดินเอม่วงอีก75ครับไปต่อรอบที่3รอบนี้เราใช้กินเนื้อล้วนเหมือนกันเนาะ ก็ใช้ กิก้าแหละ เอานี่ดีกว่าโอเค แล้วก็พี่ใหญ่1ตัว แล้วก็สไปโนอีก1ตัว ไม่รู้รอบนี้จะได้ถึงสไปโนหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกัน ชนะทางนี้เราก็ชาร์จได้เหมือนเดิม ของเขา2แต้ม แล้วเปลี่ยนตัว ไม่ทำอะไรนะเราก็ขอป้องกัน2ต้องป้องกัน2ใช่ไหม ชาร์จไป เขายังคงมี2นะครับเมื่อกี้เขาไปป้องกันเนาะ ตีมา2แต้มหมดโอเค เราก็สละชีวิตแล้วถ้าอย่างนี้เราขอชาร์จ4ขอ3แต้มนี้จะตีหรือเปล่า ตีมาหมด3นะครับเราก็นอนสิ พี่ใหญ่ ลงมา แล้วก็ จัดเลย ป้องกัน ชาร์จไป2แต้มไป นอนซา ตัวที่2มี4ตีมา4นะครับเพราะเราแค่2เหมือนกันโอเค เดี๋ยวเราก็จัด แล้วก็ป้องกันชาร์จ เลยโอเคไป2แต้ม ไปนอนซา คาดว่าจะไม่ถึงสไปโนทาซูคัตนะ ถ้าเขาตีมา4ก็ยังไม่เป็นไร อ้าวไม่ตีไม่ตีงี้ยิ่งโดนเลย เราก็จัดเลยครับ7แต้มถ้าไม้ตาย เอา5ถ้ากระโดดอีกครั้ง ปั๊บ ปั๊บเรียบร้อยชนะไปในรอบที่3ชิวๆเลยนะแพ็คนี้น้องๆมาตีกันด้วยนะ รับดินเอม่วง75ไปรอบสุดท้าย โอ้โหรอบนี้ก็ยิ่งชิวนะครับ เอา ตัวไหนดี เอาตัวไหนดี เอา พี่โตนี่แหละไหม อันนี้มันพลังน้อยไปแล้วเนาะเอานี่ละกันพี่โต น่าจะเลือดเยอะสุดแถวนี้ละ โอเค แล้วก็ พี่ใหญ่1ตัว เหมือนเดิมเอาต้องเป็นพี่ใหญ่เจน2อะนะ แล้วก็สไปโนทาซูคัส โอเคมารอบสุดท้ายละ เราก็ชาร์จได้เหมือนเดิมขอชาร์จก่อน ของเขา2แต้ม แล้วเปลี่ยนตัวนะครับ แล้วยังไง ไม่ทำอะไรโอเคแล้วขอป้องกันชาร์จ ตอนนี้เขา3แต้ม แล้ว ไม่ทำอะไรอีก เจ้าทีเล็กเจน2ชาร์จหมดเลยอย่างเงี้ย เขาป้องกัน3เลยนะเปลืองแต้มไปฟรีๆเลยตอนนี้เขายังคงมี3แต้ม ไม่ทำอะไรอีกอะโอเคงั้นเราต่อละชาร์จ4โจมตี4เข้า3แต้มนะเกือบนอนนะเนี่ย โอเค ตอนนี้เขามี6มาเลย6แต้มมา เยี่ยมครับเขาใส่เรามา6แต้ม โอเคเรานอน พี่ใหญ่เจน2ย่องมา แล้วก็ จัด1แต้ม ป้องกันก็3ไปเลย ชาร์จ4ไป1แต้มไปนอนซะ ฟับเรียบร้อย เขาก็เหลือแต่ตัวกินพืชแล้วนะครับ อันนี้เจ้าบาริโอนิก แบ็คคิโอ โอเคมี4ไม่ตีอ่ะ งั้นเราก็ตีเลยเนาะ ชาร์จไป4แต้มโอ้โห ป้องกัน3เลยเหรอ เสียเวลานะเนี่ย ตอนนี้เขามี5ไม่ทำอะไรอีก โอเคแล้วขอ ป้องโจมตี แล้วก็ป้องกันไป โหทีนี้เข้า2แต้มไปนอนซะ ตัวสุดท้ายเจ้าแองกิโลเจน2นะครับ แต่เป็นตัว Legendary ระดับ3เลยเนาะ มี7ตีมา6นอนไหมเนี่ย โอเคนอนไปคราวนี้ถึงมือเจ้าสไปโนทาซูคัสนะครับ เราก็จัดได้เลย8แต้มไป ทำกับพี่เจน2เราได้ เข้า7นะ คำรามแล้วก็วิ่งไปกัด ฟับเรียบร้อย ชนะไปทั้ง4รอบนะครับของการตีแพ็คนอร์ทอเมริกาเนาะ โอเค เราจะได้ตัว โอ้โห ขอบฟ้าระดับ common มาเลย โอ้โห นี่คือตัวอ่อนสุดเลยเนี่ย โอ้โห ตัวแรกๆของเกมเลย ตัวแรกของเกมเลยเนี่ย เจ้าสามเขา gen 1แต้ม JW 130 โอ้โห ดวงการเปิดซอง รับภารกิจรายวัน โอเค เอาได้แต้ม season pass นะมาลุ้น season pass จะได้ตัวไหม โอเค ได้ดินเอม่วงกับดินเอแดง 130 เหมือนกันนะครับ แต้ม JW รับดินเอแดง โอเคเรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีแพ็ค North America เนาะพี่ก็ ดวงในการสุ่มตัวเนี่ย ก็ยังเกลือเหมือนเดิม โอ้โห ได้ตัวระดับ common น่ะ ใครน้องๆใครได้ตัวดีกว่าพี่ <laughs> คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ และให้กำลังใจพี่ด้วยแล้วกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ